ษตร
เอาล่ะไก่คือมีนม งูอันไก่คือมีตีนเอ้ยไก่มีนม
งูมีตีน
งูมีตีน
ตีนงูก็เหมือนตะขาบรถขาไอรถแทรกเตอร์ เออ พอมันแลนนี่อัดเกตมันที่อมอมอยู่ใต้ท้องมันเนี่ยมันสิซับแลนคือรถไอรถตีนตะขาบรถไถหน่อยเอ้า
บ่
โอ
เอ้ อ
น่ะเพิ่นน่ะ
มันต้องนั่งศึกษาต้องสังเกตถ้าคนบ่ฮู้อีหลี อาจจะไม่รู้บรรยายออกมาได้
อืม อืมแสดงว่าจะหูเนี่ยเนาะ
ว่าเฮาก็ต้องพิจารณาเบิ่งตัว คนใหญ่ขนาดนี้แล้ว
เออทุกอย่างต้องพิจารณาแม่นบ่
เออถ้าปลาขามันอยู่ในหาง
อืม ขาอยู่ห่าง
เออปลา
เออ เนาะ
ปลาก็มีขาอีก
แม่นบ่ ฮะ
ปลาก็มีขาอีก
มีที่ขามันอยู่ในหาง
โอ้
โอ้ยก็ขามันอยู่ในหางตัวมันพายมันก็แลนเห็นบ่มันเอาหาง วีซ้ายวีขวานั่นน่ะ
สุดยอดในการรับ